ก็กราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Deoz Gamer นะครับ วันนี้กลับมาอยู่เกม Forza Horizon สี่ เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นรถ Honda Civic Type R นะครับ เฮ้ย โอ้โห รถซิ่งไปแล้วว่ะสองคัน วันนี้ก็เดี๋ยวมาขับรถเล่นเหมือนเดิม แต่วันนี้เราจะเล่นแบบโหมดออนไลน์ ผมเจอวิธีออนไลน์แล้วครั้งที่แล้วแบบโดดเดี่ยวมาก ไม่มีเพื่อนในเซิร์ฟครับ เออเดี๋ยวจอดตรงนี้แหละ เดี๋ยวแม่งมาพร้อมออก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยดิฟเฮ้ยโอ้โหดุดมันดิฟมันดิฟมันดิฟเฮ้ยมันดิฟมันดิฟมันดิฟอะไรของมันวะน่ะโหเพื่อนเสียหลักโอ้โหมาอย่างเท่หาเข้าข้างทางเดี๋ยวเราขับไปเรื่อยแล้วกัน ตอนนี้คนก็เล่นเยอะอยู่ อาจจะเจอข้างหน้า คันนี้วิ่งได้สามร้อยบวกนะครับ แต่ไม่รู้เท่าไหร่ ยังไม่ได้ลองซัดเหมือนกัน เดี๋ยวมาลองไปพร้อมกัน ขับไปเรื่อยกัน ไม่รู้จะมีคนเล่นกับเราด้วย ตอนแรกก็อยากเล่น First Person นะ แต่กลัวแบบคนดูแบบจะมึนหัว เล่นกล้องมุมกล้องนี้แล้วกัน เห็นเห็นรายชื่อข้างหน้ามันจะมีชื่ออะสีขาวน่ะ อันนั้นคือเป็นคนออนไลน์ ไปเดี๋ยวเราไปดูดิมันทำอะไรกัน เอ้านี่มันจอด จอดนิ่งว่ะ สงสัยไม่อยู่จอ ปล่อยทิ้งไว้ เดี๋ยวเราเล่นแค่ตรงนี้แหละ วนเล่นเรื่อยๆ เพราะปกติเนี่ยถ้าแบบคนเล่นน่ะมันจะมาเล่นตรงนี้ทางยาววิ่งยาวๆเลย นู่นๆเลยไอ้เหี้ยมันกลับไปแล้ว มันกลับทันปะวะ ถามว่าทันไหมคงไม่น่าทัน เอ้ยเอ้ยมันเสียหลัก โอ้แต่แม่งรถสปอร์ตว่ะ ตามไม่ทัน โอ้โห มันไปนู่นกันแล้ว ทันวะ อาจจะทันมั้ง โอ้เราอยู่ เอ้ยเนี่ยมันอยู่ เนี่ยเอ้ยมันกลับไปนู่นแล้วอะ โอ้โห แม่ง โอ้โห ดูแม่งดูเสียงแม่งเลยสปอร์ตจ๋าเลย ดูมันดิฟทำไมมันชอบดิฟกันวะ กูงง โอ้โหคงไม่ทันหรอก แม่งสปอร์ต แล้วดูรถกู โอ้โห ไปครับ ทันก็บ้าแล้ว จะมีคันหนึ่งที่ทัน น่าจะ Supra ที่วิ่ง สี่ร้อย Supra มาวิ่งไง ดูดิ โอ้โห แม่งตันแล้วเนี่ย เกียร์หกแล้วเนี่ย แต่วันนี้เราจะมาเล่น Civic โอ้โห ดูครับ อันแม่งเริ่มอันแล้ว หมดแล้วครับ หมดทางแล้ว เฮ้ย เฮ้ย โห ลัมโบกินี่ว่ะ เฮ้ย ไปไหนอะ มาดิ มาดิครับ มาดิครับ โอ้โห แม่ง แลมโบมาเลยว่ะ เราไม่น่าจะทันนะ แลมโบ แล้วอีกคันหนึ่งมึงไปไหนเนี่ย เฮ้ย มาแล้วเว้ย มาแล้วเว้ย คือกูแดกฝุ่นแม่งแน่นอน มันจะออกตัวไงวะ ไปแล้ว โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย เอาเรื่องว่ะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย ปลาย ปลายมันมา ปลายมันมา โอ้ย ไอ้เหี้ย แลมโบมาอีกแล้ว ไม่ทันว่ะ โอ้โห โดนแดก เฮ้ย รอด้วย โอ้โห หาย ไม่เห็นฝุ่น สุดแล้วครับ เกียร์หกสุดแล้ว โอ้ ดูแต่ตันแล้ว โอ้โห สามร้อยสี่เก้า สามร้อยห้าสิบ ตันครับ ตัน ตันครับ โอ้โห เพื่อนแม่งไปไม่รอกูเลย โอ้โห อย่างพลิ้ว โอ้โห รถกูแบบลากสุดๆแล้วอะ ยังอีก ยัง คุณยังไม่หยุดกันอีกเหรอ โอ้โห ท้ายแถวครับ ใจต้องเอา Supra มาแล้ววะ ไม่ Supra ก็แลมโบ มันไม่จอดรอเราด้วย เฮ้ย อ้าว แลมโบมือคว่ำไหนมาเนี่ย เอ้ย วนอย่างนี้เลย วนก็วน แป๊บนึง กูเปลี่ยนรถก่อน Supra เอา Supra เล่นกับแม่งเดี๋ยว นี่ครับ Supra จัดไป มาแล้ว ตัวแรง เอ้ยคันนึงมาไหนมานี่ดิ ไอ้คมคม เพื่อนเพื่อนไปไหน ไปครับ โอ้โหหยุดทำไมเนี่ยกำลังยาวเลยเอา ไปแล้วครับโอ้มีจังหวะหยุดนิดนึงโอ้โห ดูดิ Supra แดกแลมโบอ่ะแดกแลมโบแดกแลมโบโอ้โหเฮ้ยแต่แม่งบังคับไม่อยู่ ไปแล้ว โอ้โคตรแรง โอ้เกียร์หกครับเกียร์หกเกียร์หก เกียร์หกไม่ว่าแต่ข้างหน้าคุณจะไปไงครับข้างหน้าครับข้างหน้าครับ <laughs> โอ้โหไอ้เหี้ยได้แม่งก็หลุดเหมือนกัน หลุดโค้งเหมือนกันเก็บแต้มก่อน แม่งก็หลุดโค้งเหมือนกันโอ้โหเละเลยเฮ้ยเอานี่ไง โอ้โห แต่รถแรงแรงจริงแต่เอาไม่อยู่ นี่เราต้องขับแบบ ทางโค้งต้องชะลอแล้วแหละ เมื่อกี้กูนี่มาเต็มสูบเลย เฮ้ย เอาใหม่เดี๋ยวไปตั้งต้นใหม่ เฮ้ยมีคนอยู่ตรงนี้ด้วย นะจุดตรงนี้เป็นจุดเล่น เดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวปรับรถใหม่ แม่งปรับไม่ได้วะไม่ได้ขับอย่างนี้แหละกระจกแม่งแตกห่าเอ้ย มีคันปะ ไปสภาพนี้แหละ เอ้ยเอ้ยแม่งมาปะวะน่ะ โอ้ย มันมาปะวะเอ้ยมันมา โอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ยโมตะดุงหลัง เฮ้ยหลังแม่งมาแล้ว โอ้ยเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวไม่ทัน โอ้ยเลี้ยวยากเลี้ยวยาก แต่ลำโบตามว่ะ โอ้ดูภาพดูภาพดูภาพโอ้ยโอ้ยเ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 อ้ยโอ้ยเรียบร้อย เสียหลักครับ เสียหลัก โอ้โหแรงเกินแรงเกิน เอามาเดี๋ยวเปลี่ยนเปลี่ยน มาจัดมาคันเดิมครับ Civic เฮ้ย เจอเพื่อนว่ะ ทักทายทักทาย ไปเดี๋ยวตามครับตาม เฮ้ยมันดิฟว่ะรถดิฟว่ะรถดิฟว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเฉียบไปไหนนะ โอ้ โอ้ใส่มือใหม่หัดดิฟเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นพวก อ๋อกูก็บ้ากับมันนะ โอ้โหดูดู ดูมันดูมันโอ้โหโอ้โห เฮ้ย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 เสียเสียหลักเสียหลัก กูอยากทางตรงอ่ะเออกูทางตรงไอ้นี่อ่ะ มาดิมาดิครับ มาดิมาดิ ไม่มีใครมาเลยว่ะ แต่ฝั่งนู้นมีคนจอดอยู่นะ ไปเดี๋ยวแม่งคงมารอแม่งวนก่อน แต่สภาพแม่งเป็นรถดิฟแบบไม่ใช่รถแบบแข่งอะ ดูดูดูมันยังดิฟอยู่เลย โอเคคงไม่มีใครมาแล้วมั้ง โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Like กด Share กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ